สวัสดีครับ KruThan Farm by ครูธัญประธรรมมาแล้วครับ นะครับพาทุกคนมาเลี้ยงแพะนะครับยามเย็นเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆกินอาหารเย็นนะครับ ผิวถั่วแล้วก็ข้าวโพดเหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราเสร็จไปอีกอัปเดตข้อกันนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งช่องนะครับก็เอา สามแม่นะครับมาไว้ที่นี่ ให้อาหารการกิน นะครับแล้วก็มีหญ้า ทำแบบนี้เราก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้กินด้วยนะครับ ดึงหญ้ามากินมัน นะครับเดี๋ยวขากลับจะเติมหญ้าให้นะครับเพราะว่าเราวันนี้เราตัดหญ้าให้นะครับ เห็นไหมคุณครูกรองไว้ตรงนู้นนะครับมีหญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งนะครับ ทีนี้เราก็ น้ำไว้อยู่ตรงนั้นนะครับก็ยังกลัวยังเกรงอยู่นะว่า น้ำอยู่ด้านในจะมีปัญหาเรื่องของการ ขับถ่ายใส่หรือเปล่านะครับ ก็เพราะว่ามีหลายตัวเนาะมีตั้ง3แม่อยู่นะครับ ถ้า ล็อกละ2แม่ก็คงจะพอดี นะครับ เอาไว้มุมโน้นก็น่าจะพอดีเนาะลองดูนะครับค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไป นะครับเลี้ยงแพะไม่มีวันจบนะฮะเลี้ยงสัตว์เนาะ ทีนี้พวกนี้ก็จะมาอัปเดตคอกนะครับอื่นๆอีกนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้วันจันทร์เนาะไปทำงานนะครับคุณครูไม่ได้มาทำนะครับก็จะให้คุณตาเป็นคนทำเนาะ อันนี้พ่อพันธุ์ก็ให้หญ้าสดนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมาอัปเดตคอกตรงกลางนี่แหละ นะครับคอกฝั่งนี้นะครับทำให้ดูเป็นคอกคลอดที่กว้างขวางขึ้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะใส่ตัวอื่นนะครับแพะตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำไว้นะมันจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ล็อกนะครับ คุณครูจะทำเป็น6ช่องแล้วก็อาจจะมาแยกเป็นคอกคลอดแบ่งไว้นะครับถ้าไม่ใช่คอกคลอดก็อาจจะเป็นคอกที่ ไว้สำหรับแพะเด็กๆนะครับแยกแพะรุ่นแพะอะไรออกมาเก็บไว้นะ ฝั่งนี้ได้อีกหนึ่งคอกนะครับเห็นไหม นะครับ ก็ปัญหายุงก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่เรายัง สุมไฟไม่ได้เพราะว่าเรามีหมูคลอดลูกอยู่นะครับเพราะว่าควันไฟจะทำให้ ตัวแม่หมูนะครับ แพ้นะครับแล้วก็น้ำนมไม่มี นะครับ ถ้าได้กินหญ้าสดเราก็จะดู อ้วนๆตึงๆ เต่งๆตึงๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็น แพะจะชอบของสดมากกว่าของแห้งอะเนาะโดยตามที่นั่นแต่ทีนี้ แพะที่นี่กินทั้งหญ้าแห้งและหญ้าสดเลยครับ <laughs> เห็นไหมอันนี้คุณครูใส่ให้อีกหนึ่งรอบแล้วนะเต็มๆ นะครับดูซิว่าจะได้สักกี่อาทิตย์นะครับซื้อมาทั้งหมด4ก้อนตอนนี้เหลือก้อนครึ่งนะครับเหลือก้อนครึ่ง นะครับคือใจอยากแยกสองสาวนี่แหละสองสาวเล็กๆเนี่ยตัวนี้ นะครับ แล้วก็สาวน้อย ตัวนี้นะครับแยกออกมาไว้นะครับ ไม่รู้จะทำอย่างไรเอาไว้ที่ไหนดี นะครับ ก็ดูก่อนเนาะอาจจะทำคอกฝั่งนี้ให้เสร็จนะครับเสร็จแล้วอาจจะเอาสองสาวเล็กๆมาไว้ฝั่งนี้ได้ นะครับ ดูว่าเราจะแก้ไขยังไงเนาะก็เลยพามาชมครับเหมือนมาทำเป็น vlog ในการเยี่ยมชมฟาร์มนะครับทำฟาร์มของ by ฟาร์ม KruThan Farm นะครับ by ครูธันประธรรมนะครับ ก็เสร็จไป3ช่องก็รู้สึกว่าสบายใจแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปถ้าทำคอกตัวผู้ได้ยิ่งสบายใจครับเพราะว่าคุณสองเขาพลังเยอะมากนะครับเนี่ย พลังเยอะจริงๆนะครับต้องทำคอกให้ แน่นหนามั่นคงนะครับเพราะว่า เขาแข็งแรงมากนะครับ เราจะทำเป็นคอกไว้ให้เขาไว้แบบเตรียมผสมพันธุ์นะครับ เป็นคอกอยู่อาศัยของตัวผู้นะครับทีนี้พอเวลาตัวเมียเป็นสัดนะครับเราจะจับแยกออกไปให้เขาผสม ผสมเสร็จเราก็ค่อยเอาเข้าคอกนะครับแบบนี้นะครับเป็นการบริหารจัดการที่ คุณครูคิดว่ามันจะง่ายนะครับต่อการ พัฒนาสายพันธุ์นะครับเนื่องจากว่าเราอยากจะเก็บลูกของเขานะครับไว้นะถ้าเราเก็บลูกของเขาไว้นะครับตัวเมียไว้เนี่ย สักพักหนึ่งเราจะต้อง แบ่งปันพุนตัวผู้ออกไปนะครับแต่ดูก่อนนะครับเพราะว่าก็มีหลายๆคนที่สนใจนะครับสนใจ ลูกแพะหรือว่าแม่แพะนะครับ สนใจอยากเลี้ยงมากขึ้นอยู่ช่วงนี้นะครับก็โทรมาสอบถามเนาะคุณครูก็คงจะต้องรอให้แม่พันธุ์ชุดใหม่นะครับโตเป็นสาวก่อนนะครับถึงจะปล่อยไปนะครับ อยากขายแพะที่ท้องให้นะครับจะได้มีกำลังใจในการเลี้ยงนะครับผมครับ รีวิวแพะยามค่ำคืนนะครับแล้วก็ดูการจัดการซองการจัดการช่องที่คือถ้าเรามีการจัดการที่ดีผลผลิตเราจะ ดีตามนะครับอันนี้คุณครูเชื่ออย่างนั้นนะครับก็เลยมาแบ่งปันนะครับ ถึงแม้เราจะเป็นคอกที่ พื้นบ้านก็ช่างนะครับแต่ขอให้เรามีการบริหารจัดการพื้นที่ให้ดีเนาะเราจะง่ายนะครับมันจะง่ายต่อการผลิตง่ายต่อการทำแล้วก็ง่ายต่อการดูแลการดูแลก็คือดูแลถึงเรื่องของอาหารดูแลเรื่องของสุขภาพไปด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ดูแลถึงเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ไปด้วยนะครับอ้าวลืมคุณลืมเติมน้ำให้ก็ หวังว่าเทคนิคนี้นะครับก็คงจะไป เป็น เคล็ดลับเล็กๆนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ KruThan Farm นะครับ โดยการกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่คุณครูจะมาอัปเดตนะครับ ต่อไปก็คงจะทำเรื่องของแพะให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้น ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยปิ๊งๆนะครับ โอเคครับผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ